ทุกคนคะพอก็ได้ลองใช้ บี พี Serum Lycopene รู้สึกว่าใช้แล้วผิวกระจ่างใส ก็เลยแนะนำคุณผู้ชายค่ะ คุณจ๋า
ครับเพราะว่าผมมันเป็นคนที่
เอาจริงคือไม่ไม่ไม่ดูแลตัวเองเลย ไม่ต่างไง
ไม่ดูแลตัวเองเลยไปตีกอล์ฟบ่อยแล้วก็โดนแดดผิวคล้ำแล้วก็แบบโทรมอ่ะก้อยเขาก็แนะนำมาหลังจากที่ใช้เนี่ยก็รู้สึกว่าผิวกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ชุ่มชื่นขึ้น
เออ เออ
บี พี เซรั่มไลโคปีนนะครับสูตรใหม่ซึมเร็วแล้วก็มีส่วนผสมของเกล็ดทองคำคือทาแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าแขนมันมีประกายของทองคำด้วย
ใช่แล้วก็ชุ่มชื้น ตอนนี้โด่งดังในโลกออนไลน์มากๆนะคะ หลักๆเลยคือเขาดูเรื่องรอยดำรอยแตกรอยงาคือดูได้หมดนะคะ
อืม
มีส่วนผสมนะคะของมะเขือเทศกลูตาไทโอนไฮยา แล้วก็เกล็ดทองคำอย่างที่บอกไปนะคะ
เห็นดาราเนี่ยใช้กันเยอะมากเลยแล้วใครทาเนี่ยมันหอมจริงนะ
ก็
อืมเหมือนอาบน้ำใหม่
หอมมาก บอกโปรโมชั่นเขาไปสิคะ
บี พี เซรั่มไลโคปีนนะครับตอนนี้สั่งนะครับสามขวดห้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าถ้าเกิดซื้อห้าขวดเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่สำคัญคือส่งฟร
ใช่ค่ะ
ี
add ไลน์ตรงนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวปักหมุดไว้นะคะข้างล่างนะจ๊ะ
จ้า
เขาเปลี่ยนแพ็กเกจเป็นแบบวิ้งวับวิ้งวับด้วย ป้องกันของปลอมยังไงดูกันดีๆด้วยนะ